สำหรับโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับเราสามารถปรับโฟกัสได้นะครับคือตอนแรกที่เราซื้อมาเนี่ยบางทีมันอาจจะยังไม่ชัดนะครับมันอาจจะยังมัวๆนะฮะอาจจะยังมัวๆประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ดูจะมัวๆประมาณนี้ปรับยังไงพี่กับกดตรงนี้เลยครับรีโมทมันจะมีบอกตัว F อยู่นะครับผมจะให้ดูนี่นะตัว F บวก F ลบนะครับ F บวก F ลบประมาณนี้เดี๋ยวผมจะกดไปนะครับผมจะกด F บวกนะครับเราปรับบวกลบได้เลยครับผมตามใจที่เขาต้องการนะครับตามนี่เลยถ้ามันชัดนะครับเขาก็พอแล้วประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะถ้าปรับเลยไปอีกเป็นตั้งใดปรับเลยอีกก็จะเป็นประมาณนี้มันก็จะบ่ชัดปรับคืนครับผมปรับกลับมาอ่ะปึ๊บปึ๊บค่อยๆนี่คือความชัดแล้วนี่ครับผมสำหรับหนังเขาเบิ้งได้บ่ได้ครับผมโทรทัศน์เบิ้งได้บ่ได้ครับผมเชื่อมต่ออย่างไอ Wi-Fi ครับเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับได้ทั้ง 2.4 และ Wi-Fi 5G นะครับ
สำหรับใครที่สนใจพิกัดผมหาให้แล้วนะครับ สามารถกดสั่งและเลือกเป็นเก็บปลายทางได้นะครับ